การระงับการเรียกให้ชำระหนี้ ผู้กู้ยืมจะต้องมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง พิการหรือทุพพลภาพไม่สามารถประกอบการงานได้ สอง เป็นโรคติดต่อร้ายแรงจนไม่สามารถประกอบการงานได้ สาม เป็นโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงจนไม่สามารถประกอบการงานได้ สี่ เป็นผู้ที่ได้รับโทษตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกตลอดชีวิต ห้า ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด และกองทุนได้ดำเนินการยื่นคำร้องชำระหนี้ในคดีล้มละลายแล้ว โดยผู้กู้ยืมต้องยื่นเอกสารหลักฐานให้กองทุนพิจารณาตามประกาศเงื่อนไข หลักเกณฑ์ที่กองทุนกำหนด โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำร้องเอ่อขอระงับการเรียกให้ชำระหนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูดิโลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะเอ่อเนื่องจากหัวข้อนี้มันมีหัวข้อย่อยถึงห้าข้อนะคะ พี่ก็เลยจะแยกคลิปนะคะ ว่าเอ่อแต่ละคลิปนี่เอ่ยถึงเรื่องอะไร สำหรับคลิปนี้ก็จะเอ่ยถึงหัวข้อที่สี่นะคะ กรณีที่ผู้กู้ยืมเอ่อได้รับโทษตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกตลอดชีวิตนะคะ หนึ่ง เมื่อผู้กู้ยืมเงินได้รับอนุมัติการระงับการเรียกให้ชำระหนี้แล้ว กองทุนจะไม่ใช้สิทธิ์เรียกร้องให้ผู้กู้ยืมเงินชำระเงินคืนกองทุนในช่วงระยะเวลาที่เหตุอันเป็นเงื่อนไขในการระงับการเรียกให้ชำระหนี้นั้นๆนะคะ แต่หนี้นั้นๆก็ยังอยู่ และเมื่อเหตุอันเป็นเงื่อนไขนั้นสิ้นสุดลงแล้ว ผู้กู้ยืมเงินจะต้องเริ่มชำระหนี้คืนกองทุนตามความรับผิดในสัญญากู้ยืมเงินเดิมนะคะ โดยระยะเวลาที่ระงับการเรียกให้ชำระหนี้จะไม่ถูกนับรวมเข้าไปในระยะเวลาการชำระหนี้ของผู้กู้ยืมเงินรายนั้นนะคะ ก็คือเมื่อผู้กู้ยืมรายนั้นนะคะ ต้องคดีถูกจำคุกนะคะ และเมื่อทำหนังสือขอระงับการจ่ายนะคะ เมื่อระงับการจ่ายไปแล้ว และเมื่อเอ่อผู้กู้ยืมนั้นนะคะ สิ้นสุดจากการจำคุกนะคะ ก็จะต้องกลับมาคืนเงินเข้ากองทุนตามความรับผิดในสัญญากู้ยืมเงินเดิมนะคะ โดยระยะเวลาที่ระงับไปนะคะ สมมุติว่าติดคุกสามปี เขาก็จะไม่เอาสามปีนั้นเข้ามาคำนวณนะคะ โดยเหมือนกับว่าจะหยุดเวลาไว้เมื่อตอนระงับนะคะ แล้วก็มาเริ่มนับเมื่อวันที่เริ่มชำระหนี้นะคะ ข้อสอง ผู้กู้ยืมเงินได้รับอนุมัติการระงับการเรียกให้ชำระหนี้แล้ว มีหน้าที่รายงานสถานภาพต่อกองทุนเป็นประจำทุกห้าปีนะคะ ทั้งนี้ให้รายงานภายใน สามสิบ วันก่อนที่จะครบกำหนดระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่ วันที่ได้รับอนุมัติ และภายใน สามสิบ วันก่อนครบระยะ ห้า ปี ในทุก ครั้งในคราวถัดๆไปนะนะคะ ก็คือโดยยื่น โดยจะต้องยื่นหลักฐานทุกรายการตามที่เคยยื่นครั้งแรกนะคะ เช่น ใบคำขอ ในการเรียกให้ชำระหนี้กรอสองศูนย์เจ็ด ขีดสองนะคะ แล้วก็สำเนาคำพิพากษา พร้อมลายเซ็นสำเนาถูกต้องจากเจ้าหน้าที่ศาลนะคะ สาม สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้ยืมนะคะ โดยจะต้องมี การลงนามรับรองสำเนาถูกต้องของผู้กู้ยืมด้วยนะคะ ก็คือชุดเดิม ก็เราจะต้องทำทุกๆห้าปีนะคะ โดยจะต้องยื่นหลักฐานทุกรายการเนี่ย เหมือนกับครั้งแรกที่เรายื่นเมื่อได้รับอนุมัตินะคะ โดย นับว่าภายใน สามสิบ วันก่อนที่จะครบระยะ ห้า ปีนะคะ เราจะต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ สาม หากผู้กู้ยืมเงินได้รับอนุมัติจากการระงับการเรียกให้ชำระหนี้ ไม่รายงานสถานภาพนะคะ หรือปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้กู้ยืมเงินเป็นผู้ที่สามารถชำระเงินคืนกองทุนได้ ให้การระงับการเรียกให้ชำระหนี้นี้เป็นอันสิ้นผลนะคะ และให้ผู้กู้ยืมเงิน ชำระหนี้ตามสัญญาที่กู้ยืมเงินเดิม โดยกองทุนจะนำยอดหนี้คงเหลือนับแต่วันสิ้นสุดการระงับการเรียกให้ชำระหนี้มาคำนวณใหม่ และให้ชำระตามจำนวนที่กำหนด ภายในระยะเวลา ที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้ยืมเงินเดิม โดยระยะเวลาที่ระงับการเรียกให้ชำระหนี้สิ้นผล จะไม่ถูกนับรวมเข้าไปในระยะเวลาการชำระหนี้ของผู้กู้ รายนั้นนะคะ อย่างข้อสามนี่นะ ก็คือ การที่ผู้กู้ยืมเงินได้รับอนุมัติการระงับการเรียกให้ชำระหนี้นะคะ ไม่รายงานสถานภาพ ก็คือว่ากรณีผู้แทนนะ ผู้แทนที่ทำเรื่องในเรื่องของการขอระงับการชำระหนี้ จะต้อง เอ่อทำเรื่องนะคะ ยื่นหลักฐานทุกรายการตามที่เคยยื่นในครั้งแรกเนี่ย ภายใน สามสิบ วันก่อนครบระยะเวลา ห้า ปี ในคราวถัดๆไปนะคะ นั่นคือถ้ากรณีผู้ กู้ยืมเงินติดคุกตลอดชีวิตนะคะ เราจะต้องทำ เอ่อภายใน สามสิบ วันก่อนครบระยะเวลา ห้า ปี ทุกครั้งไปนะคะ ต้องไม่ลืมนะคะ ถ้าเราลืมเมื่อไหร่เนี่ย ไม่รายงานสถานภาพนะคะ ไม่ยื่นเอกสารเนี่ย ก็เท่ากับว่า การที่เคยได้ระงับการเรียกให้ชำระหนี้นั้นจะสิ้นผลหรือว่าเป็นโมฆะนะคะ โดยผู้แทนหรือว่าผู้ค้ำเนี่ยจะต้องมา จ่ายหนี้นะคะ ต่อทั้งๆที่ผู้กู้ยืมเงินยังติดคุกอยู่ เพราะฉะนั้น จะต้องไม่ลืมนะคะ และกรณีที่ว่าปรากฏว่าข้อเท็จจริงเนี่ยผู้กู้ยืมเงินเนี่ย ที่ติดคุกอยู่เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถชำระเงินคืนกองทุนได้นะคะ เขาก็จะระงับ ระงับการขอนะคะ การขออนุมัติ การระงับการเรียกให้ชำระหนี้เนี่ยเป็นอันว่าสิ้นผล เพราะว่าเขาดูแล้วว่า ผู้กู้ยืมเงินเนี่ยสามารถชำระหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินเดิมได้นะคะ โดยกองทุนเนี่ยจะนำยอดหนี้คงเหลือนับตั้งแต่วันสิ้นสุดการระงับการเรียกให้ชำระหนี้มาคำนวณใหม่นะคะ และให้ชำระหนี้ตามจำนวนที่กำหนด ภายในระยะเวลาที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้ยืมเงินเดิมเลยนะคะ โดยระยะเวลาที่ระงับการเรียกให้ชำระหนี้ สิ้นผลเนี่ยจะไม่ถูกนับรวมเข้าไปในระยะเวลาที่ การชำระหนี้ของผู้กู้ยืมรายนั้นนะคะ เป็นเหมือนกับว่า เราถูก ระงับไปสองปีนะคะ ในสองปีเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเข้ามาไม่เอาเข้ามาคำนวณนะคะ แต่ยังไงก็ยังต้องจ่ายคืนนะคะ แต่ถ้ากรณีติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องไม่ลืมนะคะ ว่าภายในสามสิบวันก่อนครบระยะเวลาห้าปีเนี่ย เราจะต้องไปยื่นเรื่อง แล้วก็หลักฐานทุกรายการตามที่เราทำการขอระงับการเรียกให้ชำระหนี้ในครั้งแรกนะคะ เหมือนกันทุกอย่าง เอกสารเหมือนกันทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้แทน เป็นญาตินะคะ หรือว่าเป็นผู้ค้ำประกันที่จะต้องไปทำเรื่องขอระงับ การเรียกให้ชำระหนี้ของ เอ่อผู้กู้ยืมกรณีที่ต้องโทษนะคะจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกสามปีห้าปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถไปขอ ระงับการเรียกให้ชำระหนี้ได้ แต่ว่าจะได้รับอนุมัติหรือไม่นั้นก็ต้องไปดูตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ของทางกองทุนอีกทีนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมี รายการแนบท้ายของทางกองทุนว่าคนที่มีคุณสมบัติยังไงถึงจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องชำระหนี้นะคะ แต่หนี้นั้นก็ยังอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่า ระงับแล้วเมื่อพ้นโทษออกมาแล้วก็ไม่ใช้หนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่หนี้นั้นก็ยังกลับมาเหมือนเดิมจนกว่าจะชำระหมดนะคะ สำหรับกรณีที่สี่นะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับโทษตามคำพิพากษา ถึงที่สุดให้จำคุกตลอดชีวิตหรือว่าให้จำคุกเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาทำเรื่องนะคะ แล้วก็รอให้ทาง กองทุนกยศนะคะ เขาไปตรวจสอบ ว่าเข้าหลักเกณฑ์ไหม ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ก็สามารถระงับการเรียกให้ชำระหนี้ได้นะคะ แต่ ถ้า ได้รับการ พ้นโทษออกมานะคะ หนี้นั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังแล้วไม่เข้าใจนะ พี่ก็งงๆเหมือนกันกับศัพท์ทาง กฎหมายเนาะ ก็พยายามอธิบายให้เข้าใจแบบ ธรรมดา แต่ว่าอาจจะพูดเหมือนวกไปวนมา เพราะว่าการพูดเรื่อง เรื่องคำพูดของคำพิพากษาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะ งงๆนะคะ ถ้าพี่พูดวนไปวนมาใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบให้อีกทีนึง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ